ข้าพเจ้าพาพรพระพลมหาชัย ขอพรจากเทพไทยเทวาอารักษ์ท่านทุกองค์ ที่ท่านได้รับเครื่องเซ่นสังเวยสักการะ ข้าพเจ้าพาพรพระพลมหาชัย ขอพรจากเทพไทยเทวาอารักษ์ท่านทุกองค์ ที่ท่านได้รับเครื่องเซ่นสังเวยสักการะไปแล้วนั้น ณ บัดนี้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เด็ดไปแล้วสองเครื่อง แบตเบิด
พร้อมคณะของคุณแม่ของผม และพวกญาติธรรมที่มาร่วมพิธีการในวันนี้ ขอให้ทุกท่าน
จังรถ
ทุกคน
มันสิมาห้อยเกะกะเลย
โชคลาภ ความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรืองตลอดไป ปรารถนาสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดสิ่งใดให้สมความคิด ให้สมหวังในหน้าที่การงาน อยากได้เงินก็ได้เงิน อยากได้ทองก็ได้ทอง นับแต่นี้เป็นต้นไปเทอญ สาธุ ทุกขปัตตาจะ มีทุกขา ภยปัตตาจะ มีภยา โสกปัตตาจะ มีโสกา
ก็จะมาแจกของ
สัพเพปิ ปาณิโน เอตาวตาจะ อัมเหหิ สัพพตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพ เทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานัง ทัฏฐันตุ สัทธายะ สีลัง รักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรตา โหตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพ พุทธา ปรัปปัตตา ปัจเจกานัญจะ พลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส สาธุ สาธุ ขอให้เจ้าภาพนะครับ จงถึงซึ่งความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรือง
มันดัง
มีโชค มีชัย
อันนี้ของ
ณ บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ ขอให้ผู้มาร่วมพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ ขอให้ทุกท่าน
ครับ ขอบคุณพี่น้อง
จงถูกเลขถูกหวยรวยเบอร์ ปรารถนาสิ่งใดได้รับสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้รางวัลที่ 1 มาอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้สัก 20 ชุดนะครับ ขอเทพไทยเทวาอารักษ์ทุกท่านทุกองค์ ขอองค์ท้าวเวสสุวรรณ พุทธังเปิดทรัพย์ ธัมมังเปิดทรัพย์ สังฆังเปิดทรัพย์ อิติปิโส ภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน พลังสุขัง อรหังสุคโต นะโมพุทธายะ สาธุ สาธุ
ชัยโย ชัยโย ชัยโย
เอาเลย เอาเลย
เริ่มเลย
เริ่มเลย
ค่อยๆ ล่ำกันมา หลบเลย หลบเลย มันมีคนมาก่อกวน ลบแล้ว คอมเมนต์ไม่ดีมันด่า ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไปอ่านไม่ดี เขาเลยรุมด่า เขาไม่ต้องดู สาธุ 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 เข้าไปใกล้ลูก อย่าเข้าไปใกล้ ไป เข้าไปใกล้ เปิดไมค์ไหม
หนึ่ง สอง สาม สี่
ไปที่ไหนคือบ่ดัง เบิ่งดู โล โล สอง สาม โล โล ไม่ เพิ่นปิดไมค์บ่
อันหัวหน้าไมค์คือบ่ดังครับ
โล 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 หนึ่ง สอง สาม ปิดไมค์ โอ้ย อยู่เลย เดี๋ยวบ่มี บ่ดัง ว่าเขาเจ้าปิดไมค์บ่ มันอยู่ไกล สาธุ สาธุไปกับพี่น้องเอฟซีครับผม